หลุมหลบภัยก็กัน ถนนก็กัน อะไรอะไรก็กันจอมพลัง กันจอมพลังมันมีดีอะไรวะ ฮะ ทำไมต้องเป็นกันที่จะต้องไปสร้างหลุมหลบภัยล่ะ ก็ดูให้จบก่อนนะ ก่อนจะด่าผม <coughs> ฝากไปอย่างนี้เลย ผมจะพูดเรื่องนี้นานแล้ว ไอ้คนที่ถามกันจอมพลังว่าทำไมต้องเป็นกันจอมพลังที่ต้องสร้างหลุมหลบภัย ไอ้สสหรือว่ารัฐมนตรีอะไรสักอย่างเนี่ยหรือว่าไอ้รักษาการแทนนายกคนที่แล้วเปล่าไม่รู้ <coughs> ที่เห็นคุณกันจอมพลังทำเพื่อประโยชน์แผ่นดินทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติ ไปพูดว่าเด็กเขาว่าทำไมต้องเป็นกันจอมพลัง <coughs> ก็เพราะพวกมึงไม่ทำกันไงสสไอ้พวกรัฐมนตรีทั้งหลายมึงฟังคำกูนี่ รอพวกมึงประชาชนตายหมด งบประมาณนะหาเหวอะไรพวกมึงอ่ะกี่เดือนถึงจะได้สร้างแต่ละอัน กว่าจะไปถึงคนสร้างเงินกินกันจนหมด คุณกันเขาทำให้พวกมึงละอายนะมึงควรที่จะละอายเห็นดีเห็นงามกับเขาเพราะเขาทำเพื่อประเทศชาติเขาทำแทนพวกมึงด้วยแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันไปถึงที่เขาสร้างจริงๆไม่ใช่ไปถึงแค่เศษเสี้ยวเดียวไม่ใช่งบประมาณไป1 ล้านไปถึงคนสร้าง 30,000อย่างเงี้ยเขารู้ว่าพวกมึงแดกหมดไงประชาชนเขาถึงจะต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน <coughs> เห็นพระเห็นรองแม่ทัพไปกราบพระสิ้นคิดพระสิ้นคิดช่วยเงิน15 ล้านพวกมึงก็ดราม่ากันนะทำไมอ่ะมึงไปว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ไอ้คนพูดว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์มึงทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้างมึงทำหรือยังอย่างน้อยหลวงตาสิ้นคิดเขาก็ทำเพื่อประเทศชาติเขาทำเพื่อความสะดวกสบายของทหารเพื่อเขาจะได้วิ่งไปปกป้องอธิปไตยให้พวกมึงอยู่มึงต้องเข้าใจไปด้วยหัดสำเนียกสำนึกบุญคุณแผ่นดินกันบ้างพวกมึงจะได้รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรกันคุณกันเขาทำเพื่ออะไรแฟนเพจคุณกันหรือ FC คุณกันเขาสละเงินเพื่ออะไรก็เพื่อเขาเป็นส่วนหนึ่งไงส่วนหนึ่งที่จะปกป้องอธิปไตยไทยไงปกป้องพื้นแผ่นดินให้ลูกหลานพวกมึงอยู่ไง มึงจะออกมาพูดทำไม ไอ้สสปากเก่งทั้งหลายเนี่ย พวกมึงก็โชว์ให้เขาได้เห็นแล้ว <coughs> มึงหัดไปอ่านคอมเมนต์เนี่ย ไม่ต้องไปอ่านเพจใหญ่ๆหรอกเพจเล็ก ๆ ของกูเนี่ย มึงไปอ่านดู รัฐบาลก็แล้วแต่อะไรก็แล้ว แต่ไปอ่านดูคอมเมนต์ไม่ต้องเยอะเลย เนี่ยคอมเมนต์700-800คอมเมนต์ของกูเนี่ย300-400คอมเมนต์ของกูเนี่ย แทบจะเสียงเดียวกันเลย แต่กูเชื่อเลยเว้ย